รีวิวฟรีกระเป๋าใส่รองเท้า ADIDAS OPTIMIZED Packing ที่มากับราคาไม่ถึง1,000 บาท ถ้าอยากได้ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปกัน ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ เรามาดูสเปคของกระเป๋าใส่รองเท้า ADIDAS อันนี้กันเลยดีกว่าครับ ป้ายแท็กของเขาเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 บาทนะครับ แต่เวลาเราซื้อจริงๆมันก็ไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าทาง ADIDAS เนี่ยก็จะมีส่วนลดให้กับผู้ซื้ออย่างเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ และกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายไซส์นะ อย่างเช่นตัวอย่างที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็จะอยู่ที่ไซส์ M นะครับ ก็จะเป็นขนาดที่กระทัดรัดเหมาะสำหรับการพกพานั่นเองครับ กระเป๋าใบนี้เนี่ยทาง ADIDAS ได้บอกว่าเป็นการผลิตจากวัสดุรีไซเคิลเป็นส่วนประกอบอย่างน้อยถึง 60% เลยนะครับ เพราะทางแบรนด์ ADIDAS เนี่ยก็จะมีการรณรงค์เรื่องปัญหาขยะนะครับ ผ้าที่ใช้ทำกระเป๋าอันนี้ก็คือเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ Dobby Recycle เลยนะครับ หรือ Cordura นั่นเองครับ ซึ่งมีความทนทานเป็นอย่างมาก ลักษณะกระเป๋าก็จะมีหูหิ้วอยู่ด้านบน ที่ช่วยให้พกพากระเป๋าใบนี้ได้อย่างสะดวกครับ ในด้านของซิปของกระเป๋าใบนี้เนี่ยก็จะมีความแข็งแรง และไม่ฝืดครับ ข้างหน้าของกระเป๋าก็จะมีลายขีด 3 ขีดที่เป็นสกรีนที่เป็นลักษณะเด่นของทางแบรนด์ ADIDAS นั่นเองครับ ส่วนด้านหัวกระเป๋าเนี่ยก็จะมีการสกรีนโลโก้ของทาง ADIDAS อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนเรื่องสีของกระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสีดำ ส่วนด้านล่างของกระเป๋าเนี่ยก็จะมีการเคลือบก้นกระเป๋าเพื่อเพิ่มความทนทานอีกด้วยครับ ส่วนด้านในกระเป๋าก็จะมีความกว้างประมาณนี้ครับ ก็สามารถใส่รองเท้าได้อย่างสบายๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองนำรองเท้ามาใส่ในกระเป๋า ADIDAS ใบนี้กันเลยดีกว่าครับ ซึ่งรองเท้าที่เราจะนำมาใส่ในกระเป๋า ADIDAS ใบนี้ก็คือรองเท้าสตั๊ด ADIDAS Predator 8 ตัวท็อปนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองใส่กันเลยดีกว่าครับ ว่ามันจะใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้อย่างพอดีเลยนะครับ กระเป๋าก็จะมีความกระทัดรัดพกพาได้สะดวกครับ กระเป๋าใบนี้เหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่เป็นสายวิ่งนะครับ ก็คือเอาใส่รองเท้าวิ่งได้ หรือคนที่เป็นสายเตะบอลก็สามารถใส่รองเท้าสตั๊ดได้เลยนะครับ หรือคุณจะเอาไปใส่รองเท้าอื่นๆ รองเท้าแบบฟิตเนสแบบนี้ก็ได้นะครับ อีกอย่างราคามันก็ไม่สูงมากก็คือไม่ถึงพันอ่ะ และได้กระเป๋าแบรนด์อย่าง ADIDAS ด้วย ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าใส่รองเท้าที่คุ้มค่าเป็นอย่างมากครับ สำหรับรีวิวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะซื้อกระเป๋า ADIDAS ใบนี้ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย